สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการบ้านหุ้นที่มี Volume เข้าประจำสัปดาห์ที่ผ่านมากัน เดี๋ยวไปดูตัวแรกกันก่อนครับ SCL Motor Part ครับ ตัวนี้ เนื่องจาก Time Frame ใหญ่เนี่ย Time Frame มันเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ ผมก็เลย ทำมาเป็นสัปดาห์ให้ดูกันก่อน มันก็จะเห็นกราฟแล้วก็พอจะดูง่ายกว่า ผมก็ตี Fibo ไว้ใน Time Frame Week นี่แหละครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของการเล่นจาก Fibo ของเขาเนี่ย ก็คือ เขาก็เล่นตามเส้นนัยยะนะครับ ส่วนในโซนที่เป็น เส้นนัยยะ 38.2 กับ 61.8 เนี่ย เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะเล่นกันอยู่ในกรอบนี้ ปัจจุบันเนี่ยมองแล้วก็น่าจะเริ่มลงมาแล้วนะครับ มีการลงมาเทสตามเส้นนัยยะ พอมาถึงเส้นนัยยะ 38.2 เนี่ยมีอาการ แล้วก็ลงมา จนถึงเส้นนัยยะ 61.8 เลยเนี่ย ก็เด้งกลับทันที ไอ้เส้นนี้มันค่อนข้างที่จะแม่นแม่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไปเทสที่เส้น 38.2 ตรงนี้ครับ ที่ราคาแถวๆบาท 91 เนี่ย แล้วก็เด้งลงมา ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ1บาท73 สตางค์ ทีเนี้ยราคาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าราคาตรงนี้มันสมเหตุสมผลไหมที่เราจะเข้าไป ลงทุนกับเขานะครับ SCL ไปดูครับว่าเขา ประกอบธุรกิจอะไรกัน นะครับ อ๋อ โอเค SCL Motor Part อันนี้เขา จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะครับ ไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับ งบการเงินเนี่ย สินทรัพย์รวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ 789 ล้าน ผมมองว่าหนี้สินเนี่ย เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับ ผมมองลบไว้ก่อน แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ปัจจุบันอยู่ที่ 330 ล้าน เนื่องจากมีงบให้ดูน้อยนะครับ หุ้นตัวนี้เข้ามา ไม่กี่เดือนนะครับ ในส่วนของรายได้อยู่ที่ 468 ล้าน กำไรสุทธิ อยู่ที่ 12 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่ 422 ล้านเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ผมมองว่าซื้อแพงกว่าเจ้าของแน่นอนครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊ก แล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.27 บาท แต่เราซื้อในขณะนี้อยู่ที่ 1.73 บาท ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แล้วไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ free float อยู่ที่ 27% แต่ผมเช็คในสตรีมมิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 20 ประมาณ 20.97% ผมมองว่าตัวนี้ถ้าดูจากกราฟ ถ้าเป็นภาพใหญ่ หุ้นตัวนี้ยังคงแพงครับ ยังความคิดของผมคือยังไม่น่าเข้าไปเก็บสะสมนะครับ ในส่วนของการเล่นสั้นตัวนี้นะครับ ผมก็เตรียมการบ้านไว้ให้ ตัวนี้ถ้าดูจาก Time Frame Day นะครับ สังเกตได้ว่าเขาเดี๋ยวนะครับ ผมตีจาก High ที่เห็นบนสุดเลย แล้วก็ Low แถวแถว Low แรกที่มีการเด้งกลับ ตรงนี้ถ้ามองจากภาพเนี่ย ถ้ามองจากกราฟเนี่ย เห็นว่ามีการลงมาแต่ละครั้งเนี่ยมีการค่อนข้างที่จะเล่นกันตามเส้นนัยยะอย่างชัดเจนนะครับ ชนแล้วมีอาการเลยเส้น 200 ตรงนี้ ปัจจุบันเนี่ยเขาขึ้นไป test ที่ 38.2 ตรงนี้เป๊ะเลย เสร็จแล้วเขาทิ้งลงมาในส่วนตรงนี้นะครับ แถวแถวเส้นนัยยะลบ100เนี่ยที่ราคาบาท 71 แต่ว่ายืนอยู่เหนือราคาบาท 71 ณ ปัจจุบันราคาอยู่ที่บาท 73 ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเขาไม่หลุดตรงบาท 71 เนี่ยที่เส้นนัยยะ 100 เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไป test ครั้งที่ 2 ครับ ที่บาท 85 นะครับ ที่เส้นนัยยะ 61.8 ตรงนี้ อาจจะต้องเฝ้าดูนิดนึงครับว่าถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไป ตรงนี้น่าจะลงมา test ตรงเส้นนี้พอดีแล้วก็เด้งกลับนะครับ อาจจะรอนิดนึง ตัวถัดมาครับ SIRI ครับ แสนสิริ ตัวนี้นะครับเนื่องจาก อดีตเขาลงมาค่อนข้างที่จะลึกแต่ว่าผมมองในส่วนตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นรอบใหม่ ผมก็เลยตี Fibo แบบ projection เอาไว้คือใช้ low ที่เห็น ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ high ตรงแท่งนี้ แล้วก็ใช้ low ที่ เป็น low ที่เราเห็นถัดออกมาก็คือเป็น low ที่ราคาบาทศูนย์เป็นราคาที่เป็น low ที่97สตางค์โซนตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากการขึ้นจาก Fibo เขาเนี่ยก็ชัดเจนครับเล่นตามเส้นระยะโอกาส 90% ทำไปแล้วครับที่ 38.2 ตรงนี้ที่ราคาบาท 33 ไปถึงเส้นระยะ 61.8 ที่ราคาบาท 56 แล้วก็ไปยึกยักอยู่ที่เส้น 100 ไม่ผ่าน พยายามดันให้ผ่านโซนนี้นะครับไม่ผ่านแล้วก็กลับลงมา test โซนนี้ปัจจุบันอยู่ระหว่างกลางระหว่าง เส้นระยะ 61.8 กับเส้น 100 ตรงนี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่บาท 67 เดี๋ยวเราไปดูงบการเงินกันครับว่าราคาบาท 67 นี้เป็นยังไงบ้าง แสนสิริ ตัวนี้ หลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ บ้านอยู่อาศัยนะครับต่างๆนะครับพวกบ้านจัดสรรต่างๆ ของโครงการแสนสิรินะฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ งบการเงินกันนิดนึงครับ สินทรัพย์รวมปัจจุบันครับอยู่ที่ประมาณ 147,000 ล้านนะครับแล้วก็หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 99,000 ล้าน หนี้สินผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ตรงนี้ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ 45,000 ล้าน ถ้าดูจากในอดีตนะครับก็ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี อันนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีในส่วนของรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้าน มูลค่า Market Cap ก็คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่าซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของครับ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นต่ำบุ๊ก แล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น 2.73 บาท แต่เราซื้อได้ในราคา1บาท67สตางค์ ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถูกครับแต่ว่าหุ้น ตัวนี้เนี่ย ถ้าดูจาก Market Cap เนี่ยผมมองว่าเป็นหุ้นขนาดกลางนะครับขนาดกลางไปใหญ่ ในส่วนของ ตรงนี้ผมติดใจนิดเดียวแค่หนี้สินนะครับที่มันเยอะไปนิดนึงผมมองลบไว้ก่อน ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยนะครับเปอร์เซ็นต์ free float อยู่ที่ประมาณ 71% จากหน้าเว็บ แต่เราไปเช็คในส่วนของ สตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 46% นะครับ รายใหญ่นะครับที่ถือหุ้นตัวนี้ เป็นในรูปแบบของบริษัทนะครับเป็นรูปแบบของบริษัทกัน ถ้าดูจาก ข้อมูลกราฟและงบการเงินนะครับ ผมมองว่า ตัวนี้ อาจจะมารอรับแถวๆตรงราคาบาท56ตรงนี้ ก็ดีครับเพราะว่าอาจจะมีแรงเด้งกลับขึ้นไปในโซนตรงนี้ นะครับผมอาจจะรอแถวบาท56นี้ก่อน ในส่วนของ ถ้ามายืนได้เหนือบาท56เนี่ย เขาก็มีโอกาสไป ต้านต่อไปเนี่ยอาจจะไป ที่เส้นระยะ100นะครับที่ราคาบาท92ตรงนี้นะครับ สังเกตครับตอนนี้เขาก็พยายามชนต้านในโซนตรงนี้อยู่นะครับ เนี่ยผมรอให้เขามาย่ำในโซนตรงนี้ก่อนผมอาจจะรับแถวๆนี้ครับ เพื่อไปลุ้นตรง บาท92ตรงนี้ ตัวถัดมาครับ อิทธิฤทธิ์นายคอร์ปอเรชั่นครับ เนื่องจากภาพใหญ่นะครับกราฟมันน้อยแต่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัตราการลงกันนิดนึงครับ อัตราการลงเนี่ยเขาเคยลงจากไฮในอดีตเนี่ยลงมาถึงโล ที่เราเห็น ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 79% นะครับ เนื่องจากกราฟมันน้อย ผมก็ต้องไปตี Fibo ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Week จะมองง่ายกว่า ใน Time Frame Week เนี่ยผมใช้ High ตรงนี้เลย แล้วก็ผมใช้ Low จุดแถวๆนี้เพราะว่า <coughs> เขาลงมาเสร็จแล้วเขามีการเด้งทันทีนะครับ ถ้าดูจาก Fibo เนี่ย เขาก็จะมาเล่นตามเส้นนัยยะตลอดนะครับ ก็คือมีผ่านเส้นนัยยะ100เนี่ยมีกลับไป test แล้วก็พอลงมาถึงเส้น 138.2 เนี่ยมีอาการเด้งกลับนะครับ เนี่ยแล้วก็มีอาการเด้งตลอด มีอาการทำหลุดเสร็จแล้ว ตรงนี้โซนตรงนี้เขาทำลงมาไม่ถึงนะครับ ก็คือไม่ถึง 90% ในโอกาสนั้นเขาไม่ได้ทำแล้วก็ กลับไป test ที่เส้น100 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 3 เนี่ยผ่านได้ จุดนี้ผ่านได้เสร็จแล้วรู้สึกว่าจะกลับมายืนเหนือเส้น100ด้วยที่ราคา2บาท72 สตางค์ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบริษัทนี้เขาดำเนินธุรกิจอะไร เขาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง อุปกรณ์ประเภท IET รวมทั้งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ ไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับ สินทรัพย์นะครับอยู่ที่ประมาณ500ล้านแล้วก็หนี้สินอยู่ที่ประมาณ154ล้าน หนี้สินตัวนี้ดูดีครับไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่346ล้านรายได้อยู่ที่440ล้านกำไรสุทธิอยู่ที่23ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่718ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้346ล้าน ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้ไม่ใช่หุ้นต่ำบุ๊กอยู่แล้วมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่บาท28สตางค์เราซื้อ หุ้นตัวนี้ในราคา2บาท72สตางค์ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับเปอร์เซ็นต์ free float อยู่ที่ 34% ผมเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ 23.16% ผมมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ เป็นในนามของบุคคลนะครับในครอบครัวเดียวกันนะครับ ในครอบครัวในนามสกุลเดียวกัน ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ในส่วนของ ราคาณปัจจุบันนะครับผมยังมองว่ามันค่อนข้างที่จะแพงไปตัวนี้ในการสะสมผมอาจจะรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมในส่วนการ เล่นระยะสั้นนะครับเล่นสั้น ผมก็มองว่า ตัวนี้ เขาเล่นกัน ในฟีโบกรอบฟีโบค่อนข้างที่จะแม่นนะครับเนี่ยสังเกตดูว่าเขาเล่นกันแล้วก็เนี่ยมีชนแล้วก็พยายามเล่นอยู่ในกรอบ พอมีการทำหลุดเลยนะครับทำหลุดในโซนตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปนะครับเทสที่ เส้นระยะ 261.8 พอดีเลยแถวๆเนี้ย แล้วก็ทำหลุดลงมานะครับถึงเส้น200ตรงนี้แล้วเด้งนิ่งเลยตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้จบรอบแรกไปแล้วนะครับ จบรอบแรกไปแล้วผมคิดว่ามีโอกาสที่เขาจะ ลงมาเทสแถวๆ 161.8 ตรงนี้ที่ราคา 2.39 บาทได้ด้วย ถ้าเกิดว่า ท่านที่เล่นซิ่งเนี่ยถ้า เล่นซิ่งเล่นสั้นถ้าเกิดว่าเห็นว่า ราคาชนแนวนี้แล้วเนี่ย บางทีก็ ไม่ควรเข้าไปรับแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ไม่ควรเข้าไปแล้วเพราะว่ามันก็มีโอกาสเพราะว่ามันส่วนมาก จะอยู่ที่ประมาณ 261.8 นะครับขึ้นก็ขึ้นไปได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเขาเล่นกันแบบเห็นชัดๆเลยนะโซนตรงนี้ ตัวถัดมาครับ Calcom Electronic ครับ ตัวนี้ไปดูในภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ภาพใหญ่ในส่วนของ Calcom Electronic ตัวนี้เขาเคยลงมาจาก High สูงสุด ลงมาถึง Low ในอดีตอยู่ที่ประมาณ 86% นะครับแล้วก็มีเด้งกลับขึ้นไป ผมได้ตี Fibo ไว้ใน time frame month นี่แหละครับ ก็ใช้ high ล่าสุดตรงนี้ high สูงสุดตรงนี้แล้วก็ใช้ low ที่เป็นนัยยะจุดนี้นะครับ จากนั้นเวลาเขาเล่นเขาก็ลงมาเล่นตามแนว เส้นนัยยะตลอดนะครับ มี test อยู่ในกรอบ มีทำผ่านบ้างนะครับบางครั้ง แต่ส่วนมากจะรู้สึกจะเล่นในเส้นนัยยะ 200 ถึง 161.8 โซนเส้นนี้นะครับ เล่นอยู่ในกรอบเส้นนี้เลย มีทำหลุดมาบ้างบางครั้ง ปัจจุบันเนี่ยพยายาม test อยู่นะครับ test จุดนี้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 พยายามจะทำขึ้นครั้งที่ 4 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2.58 บาท เดี๋ยวไปดูในส่วนของงบการเงินกันนิดนึงครับ แคลคอมอิเล็กทรอนิกส์เขาประกอบธุรกิจอะไรเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เขาประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของElectronic Manufacturing Service EMS โดยมีกลุ่มลูกค้า 2 ประเภทคือประกอบ คอมพิวเตอร์และ อุปกรณ์โทรคมนาคมครับ ในส่วนของ งบการเงินนะครับ งบการเงินสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 85,000 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 59,000 ล้าน ตีสักเกือบ 6,000 ล้านนะครับ หนี้สินตัวนี้ผมมองลบนิดนึงครับ คือเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ถือว่าดีกว่า ทุกปีในอดีตนะครับ แล้วก็รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 151,000 ล้าน กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 1,115 ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap อยู่ที่ 25,000 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ผมมองว่าซื้อถูกกว่าของเจ้าของนะครับ แล้วก็ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น 2.49 บาท แต่เราซื้อ 2.58 บาท ผมยังมองว่าเราซื้อในราคาค่อนข้างที่จะแพงไปนิดหนึ่งครับ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ free float ครับ เปอร์เซ็นต์ free float คือรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ประมาณ 32% ผมเช็คในสตรีมมิ่งมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 9% ค่อนข้างที่จะต่างกันเลย แล้วก็รายใหญ่ตอนนี้ถืออยู่ประมาณ 49% ครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าดูจาก งบการเงินนะครับดูจากงบการเงินแล้ว ติดใจในส่วนของ หนี้สินนะครับหนี้สินที่ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึงผมมองลบในส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของการเก็บสะสมเนี่ยผมอาจชะลอไว้ก่อนนะครับ ในส่วนการเล่นระยะสั้นการเล่นสั้นตัวนี้ ผมมองว่า ปัจจุบันเนี่ย เขาพยายาม กลับไปเทสที่เส้น100อยู่นะครับราคายืนเหนือเส้น100เส้นระยะ100ได้ก็ ถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดเส้น100เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะไป ที่เส้นระยะ 61.8 นะครับ ที่ราคา 2.68 บาทตรงนี้ เพราะว่าเขามีการชนหลายรอบแล้วตรงนี้ชน ตรงนี้เทสแล้วไม่หลุดนะครับไม่หลุด เดี๋ยวดูอีกสักพักครับถ้ายืนขึ้น เหนือเส้น100ได้นะครับที่ราคา 2.54 บาทเนี่ย เปิดมาเนี่ยผมมองว่ามีโอกาส ทำขึ้นไปในส่วนตรงนี้ครับเจอกันแน่นอนที่ 2.68 บาท ที่เส้นระยะ 61.8 ตรงนี้มีโอกาสครับ ตัวถัดมาครับ Green Resources ครับ เนื่องจากกรีนนี้ผมครั้งที่แล้ว ได้มีการพูดเอาไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าไปสะสม ก็คือ ภาพใหญ่เนี่ยถ้าครั้งที่แล้วจะเป็นการบ้านในส่วนของ การบ้านประจำสัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมหาดูนะครับว่า EP ไหน สักครู่นะครับ จะเป็น EP ที่ 19 ครับ EP ที่ 19 ผมได้ทำไว้แล้วเกี่ยวกับการเข้าสะสมตัวนี้นะครับถ้าใครจะเก็บสะสมก็ลองไปดูที่ EP ที่ 19 ได้ ผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะก็คือ ไปมอง ในส่วนของระยะสั้นกันเลย นะครับ ตัวนี้อย่างที่เคยแจ้งไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่เป็นการบ้านใน EP ที่ 19 เนี่ย เขาเทสลงมานะครับจากเส้นระยะเนี่ย แล้วก็มีการ กลับไปย่ำได้นะครับที่ราคาบาท 13 ได้ สุดท้ายก็เข้าไปสะสมเข้าไป เล่นในกรอบนี้แล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะครับจากราคาแถวๆบาท13เนี่ยไปราคาบาท23ได้ พอถึงราคาบาท23เนี่ยตามเส้นระยะ แนวฟิโบเนี่ย มีการ ถอยกลับทันทีเลยนะครับก็คือ เล่นครบ3เล่นครบ ครั้งที่1ครับชนครั้งที่2ชนครั้งที่3ชนครั้งที่4ผมมองว่า เดี๋ยวถ้าเขามากลับมายืนแถวๆนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับมีโอกาส พาขึ้นผ่านตรงนี้ได้ครับยังมีโอกาสยังพอมีโอกาส ที่จะพาขึ้นไปได้นะครับ ก็คงไม่น่าจะ พยายามอย่าให้ถ้า ยังไงถ้าเขาไม่หลุดบาท13นะครับผมมองว่ามีโอกาส <coughs> เด้งขึ้นไปเล่นอีกครั้งครับที่ราคาบาท23ที่เส้นระยะ 61.8 ตรงนี้ นะครับหรือครั้งนี้มันอาจจะผ่านขึ้นไปเทสที่ เส้นระยะ100ที่ราคาบาท39สตางค์ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาดูจากทรงแล้วเขา test ครั้งที่1 test ครั้งที่2 test ครั้งที่3แล้วก็ test ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่4มีโอกาสครับ ถ้าดูจากทรงมีโอกาสไปเจอกันที่บาท39แต่ขอให้ยืนเหนือ แถวๆนี้ได้ก่อนนะครับ น่าจะได้เข้าอีกรอบหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดก็5ตัว ถ้า พี่ๆท่านไหนอยากผม เอาหุ้นตัวไหนมา ลองมาทำการบ้านดูก็ลองส่ง มาทางคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะได้เอาไปกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วก็ นำมา ให้ดูว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนงบการเงินเป็นยังไง ในระยะยาวน่าเก็บสะสมไหมระยะสั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปครับขอบพระคุณครับ